สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัดผ้ากาวผ้าปาเต๊ะผืนนี้กันนะคะ โดยวิดีโอนี้เราจะอัดแบบแยกเป็นชิ้นให้ดูนะคะ เพราะว่าวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราอัดผ้าไหมแล้วก็อัดเป็นผืนใหญ่ ผืนเต็ม แล้วก็อธิบายวิธีแก้ปัญหาผ้ากาวย่น แล้วก็การเลือกซื้อผ้ากาวไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะอัดแบบว่าแยกเป็นชิ้น มาดูกันว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ขั้นแรกเลยเราต้องทำการรีดผ้าที่เราจะนำมาอัดเนี่ยให้เรียบซะก่อนนะคะ หลังจากที่เรารีดผ้าเสร็จแล้วเรียบแล้วเราก็นำผ้าเนี่ยมาวางบน pattern แล้วก็ตัดผ้าตาม pattern นะคะ แล้วก็นำ pattern ออก แล้วก็นำผ้าที่จะอัดผ้ากาวเนี่ยด้านผิดประกบกับด้านที่มีเม็ดกาวนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านที่มีเม็ดกาว ตรงนี้ก็จะเป็นริมผ้า ตรงริมผ้าเนี่ยก็จะเว้นไว้สักหน่อยนะคะ กว่าได้เม็ดกาวไม่ไม่ครบนะคะ ค่ะนี้นะคะ ผืนนี้เราจะได้ผ้าตามเกณฑ์เลยนะคะ ตามเกณฑ์ของผ้ากาวเลย เพราะว่าถ้าตัดผืนใหญ่มันจำเป็นต้องไปเกณฑ์ที่เขาบังคับ แต่ตัวนี้เราจะได้ตามเกณฑ์สอง สองชิ้น แล้วชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ขวางเกณฑ์ ข้อดีข้อแรกเลยก็ของการตัดเป็นชิ้นก็คือจะประหยัดผ้ากาว ปกติผ้าผืนนี้ยาวสองเมตร ถ้าอัดเต็มเราจะใช้ผ้ากาวทั้งหมดสองเมตร แต่อันนี้ก็คือนี่นะคะหนึ่งเมตรครึ่งยังเหลือๆนะคะ แล้วก็เตรียมเตารีดนะคะนี่นะคะผ้าที่เราตัดประกบกันไว้ แล้วก็เราก็จะกะระยะความร้อน ถ้าใครที่มือใหม่ๆเนี่ย เราจะใช้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มากะระยะความร้อน กะระยะมือของเราว่าต้องใช้ประมาณกี่นาทีมันถึงร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูก่อนรอบแรกยังไม่ไม่มีอะไรติดเลยนะคะ กาวยังไม่ละลาย เพราะว่าเตารีดเพิ่งสตาร์ท การอัดเราจะใช้เตารีดธรรมดาหรือเตารีดไอน้ำก็ได้นะคะ แต่ของเราจะใช้เป็นตัวนี้มาเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมเลย ยังไม่พังก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ แต่ก็จะมีแผ่นแผ่นที่เพื่อนๆเห็นขาวๆจะเป็นแผ่นรองหน้าเตารีดใช้ดีเหมือนกันนะคะ กันกันผ้าเป็นรอยขึ้นขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กันความร้อนได้ดี แต่ถ้าร้อนมากๆเขาก็จะไหม้เหมือนกันนะคะ ถ้าถ้าทิ้งไว้อะวางทิ้งไว้อะนี่นะคะ เราเช็คดูว่าติดติดดีไหม เป็นเนื้อเดียวกันไหมนี่นะคะ เกือบเข้าแล้วเดี๋ยวตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเตารีดเราเพิ่งสตาร์ทด้วยค่ะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่ๆที่ยังจับจังหวะไม่ได้นะคะ ค่ะนี่เรียบแล้ว พอได้ดังนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองกับผ้าจริงกันเลยนะคะ นะคะ วิธีดูว่าผ้ากาวมันติดกันหรือยัง จับดูว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันหรือยังนะคะ นี่เป็นเนื้อเดียวกันหมด เนียนเรียบหมดแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองกับผ้าจริงกันเลย เราใช้กับผ้าจริงกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เวลาเรารีดจริงเนี่ย เราจะเอาข้างไหนที่เราถนัดนะคะ เราจะถนัดดึงออกจากตัว หรือว่าเราถนัดดึงเข้าหาตัวก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆถนัดนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะ ระวังเข็มหมุดนะคะ ยังไม่ได้เอาออก ตรึงไว้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่หมุดไม่เบี้ยวนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆถนัดเอาออกจากตัวก็จะรีดไปทางแนวนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ว่าถนัดดึงเข้าแบบนี้ก็ใช้แนวนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ ค่ะ แล้วก็จะฉีดน้ำให้ทั่วไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะขี้เกียจฉีดหลายรอบเนาะ ฉีดพรมไปครั้งเดียวทั่วทั้งผืนเลยนะคะ เนี่ยพอว่าพอมันเป็นผืนเล็กอะเราก็จะเกลี่ยง่าย เห็นไหมคะค่ะ ก็เริ่มกันเลย รอบแรกก่อนเลยนะคะ ค่อยๆวางเตารีดไปทีละหนึ่งช่วงเตารีดนะคะ ความร้อนทั่วทั่วตลอดทั้งผืนกาวแล้วก็ผ้าของเรานะคะ นี่นะคะ อ่า แถวแรก แถวที่สองละ ไอ้ผืนนี้เราจะไม่ตัด ไม่ ไม่ตัดความเร็วหรือว่าตัดออกเลยนะคะ จะเป็นวิดีโอเต็มไปหมดเลยนะคะ จะได้ดูด้วยกันเลยนะคะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ความรู้สึกคือมันเกี่ยผ้าง่ายกว่ากันเยอะเลยนะคะ ประหยัดผ้ากาวกว่า แล้วก็รีดง่ายกว่า โอกาสที่จะเกิดฟองอากาศ หรือว่ารอยย่นก็มีน้อยกว่า แต่ก็คืออย่าประมาท แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเราต้องประมาทนะ เนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากเลย แล้วมันไม่มีไม่มีรอยย่นเลยนะคะ ถ้ากรณีที่ตัดเราเป็นชิ้น แต่เราก็จะเสียเวลา เสียเวลากว่ากันนิดหน่อย มันจุกจิกกว่า นิดนึงอะค่ะ ความรู้สึกนะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆอะ ถ้าเรารีดเป็นผืนใหญ่มันจะ ก็จะใช้เวลานาน ผืนหนึ่งก็รอบแรกก็ประมาณ สามสิบนาที พอถูเตารีดรอบสองที่ใช้ความร้อนก็ สิบถึงยี่สิบนาทีเลยนะคะ แต่ให้ชัวร์ก็ยี่สิบนาทีเลย ผืนหนึ่งของเราจะทำอยู่ ประมาณห้าสิบนาทีนะคะ ถ้าผืนใหญ่ ถ้าผืน ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะตกชิ้นละประมาณสิบนาทีนะคะ เอาแบบชัวร์ๆเลยนะ เพราะว่าเราเป็นเตารีดเล็กเนาะ จะให้แบบ เป็นมืออาชีพแบบเครื่องก็ไม่ได้ เราก็ต้องคือต้องมีเทคนิคมีการระมัดระวังเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะของเราทำเนี่ยของเราจะเป็น อาชีพเสริม หลังเลิกงานนะคะ เพราะเรามีงานประจำอยู่แล้ว อันนี้เราก็จะตัด ใส่เอง ตัดให้เพื่อนร่วมงาน หรือบางทีก็มีรับงานออนไลน์บ้างนะคะ ตามจริงๆก็คือรีดรีดง่ายกว่ากัน รีดง่ายกว่าผืนใหญ่เยอะมาก ค่ะรีดไปแรกๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครมีที่หนีบผ้าก็เอามาหนีบได้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ความร้อน ความร้อน ไม่แน่ใจว่าเตารีดแต่ละอันมันเหมือนกันหรือเปล่า ความร้อนตัวนี้จะใช้ประมาณ รอบแรกจะเป็นที่สองถึงสามนะคะ เนี่ยนะคะ ได้แล้วรอบแรก ไม่มี ไม่มี ไม่มีรอยย่นเลยนะคะ สำรวจแล้ว แล้วก็มารอบสองกันเลยนะคะ รอบสองก็เพิ่มมาอีก ความร้อนอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้านะคะ รอบสอง ค่อนข้างร้อนเลย พอเราใช้เตารีดร้อนเราต้องไม่ ไม่วางทิ้งไว้นานหรือว่าเผลอนะ เพราะถ้าเผลอคือไหม้เลยอะ เนี่ยค่ะ ถู ถูก็ง่ายขึ้นด้วย ผืนเล็กเรียบเลย อันนี้เราเรียนมากับสองอาจารย์เลยนะ เรียนกลับมาอีกสองอาจารย์อะ แบบท่านหนึ่งอะเน้นให้รีดทั้งแผ่น รีดทั้งแผ่นเวลามาตัดแล้วก็ทีเดียวเราก็ไม่ต้องมาเล็มอีกนะคะ แต่อีกอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาจะเน้นให้รีดเป็นชิ้น ก็เลยได้ได้ประสบการณ์ทั้งสองอย่างเลยอะ แล้วแต่สไตล์ สไตล์อาจารย์ที่สอนเราด้วยนะคะ รอบสองเราสามารถถูได้ แต่ก็ไม่ถึงกับถูแบบสวิตสวาร์ทนะ ถ้าถูแรงก็มีสิทธิ์เกิดรอยย่นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเคยเป็นมาแล้วเหมือนกัน กว่าจะจับจังหวะได้ก็ ผืนที่สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ยเงี้ยค่ะ ผืนแรกคือย่นเลย นี่นะคะ ใกล้เสร็จละ อ่า เสร็จแล้วนะคะเนี่ย ตรงริมริมผ้าเขาจะมีความผ้าเขาจะเพเยอเนาะ เราก็ต้องมาเน้นริมอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยเน้นริม ลงให้เม็ดกาวเนียนสนิทอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วก็มาสำรวจนะคะ เมื่อกี้สำรวจด้านในแล้วก็มาสำรวจด้านนอกแล้วนะคะ นี่นะคะเรียบ ค่ะเรียบร้อย สรุปนะคะ ประหยัดผ้ากาวกว่า รีดง่ายกว่า แต่อาจจะเสียเวลากับความจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็สามารถเลือกนำไปใช้ว่าเราจะชอบแบบไหน หรือว่าถนัดแบบไหนว่าจะอัดเป็นชิ้นหรืออัดเต็มทั้งผืนนะคะ นี่นะคะ งานเราที่เสร็จลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ